รู้จักเพื่อนผมครับ เพื่อนผมคนนี้โอ๊ยไปไหนไปไหน ผมรับจิ๋วมาอยู่ด้วยตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม ผมว่าวันนั้นเป็นวันเลิกดีนะ เพราะว่ามันคือวันแมวโลก และผมก็ไม่รู้ว่าเขาเกิดวันไหนอยู่ที่ทีมติดต่อ
อะไรที่สำคัญกับชีวิตตลอดช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาก็หยิบจับมาเล่าเรื่องนะคะหรือแม้แต่ชวนมาอยู่เป็นเพื่อนบนเวทีค่ะเช่นแมวจรที่กลายเป็นเหมือนสิ่งสำคัญในชีวิตหลังวีรพัฒน์บุญมาล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดสมองส่งผลต่อร่างกายให้เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
เพราะว่าคนที่เขาพามาไม่ใช่เจ้าของครับ แค่พามาส่งเฉยๆครั้งแรกที่ผมได้เจอจิ๋วเนี่ย ผมก็รู้สึก ถูกชะตา เพราะว่า จิ๋วเนี่ยเป็นแมว ลายสลิปปัญหาอีกอย่างหนึ่งของผมเรื่องนี้นะครับ
โดยไม่อยากให้ความเจ็บป่วยเล่าผ่านอารมณ์ที่เศร้าจนเกินไปค่ะ ศิลปินจึงเลือกใช้หุ่นภาพปราศจากสีหน้ามาเป็นสื่อ
จิ๋วเนี่ยเป็นแมว ลายสลิปใช่ไหมฮะ
ผ่านการแสดงชุด
ก็
Since the Day of Stroke ค่ะ
พอจะกลับมาสู้กับจิ๋วต่อได้
หนึ่งในการแสดงของเทศกาลละครกรุงเทพ
จริงๆโรงหนังเนี่ยควรเก็บค่าตั๋วผม
2023 เปิดพื้นที่เสมอให้กับคนละครอิสระนะคะ โดยปีนี้ยังเปิดกว้างแบบไม่จำกัดหัวข้อ ตลอดจนเปิดรับคณะละครหน้าใหม่จากต่างจังหวัด ขอเพียงเป็นการนำเสนอประเด็นที่มีความร่วมสมัยค่ะ ก็นำไปสู่การขยายพื้นที่เปิดแสดง นอกจากเวทีหลักนะคะ ที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ไปยังแกลเลอรี่และพื้นที่ศิลปะทั่วกรุง ตอบโจทย์ที่ปีนี้มีคนละครสนใจร่วมเวทีมากขึ้นเท่าตัวค่ะ
ตกใจนะครับ เราก็รู้สึกว่าแสดงว่ามันมีการเจริญเติบโตขึ้น มันมีกลุ่มที่เรา ยังไม่เคยรู้จักมาก่อน หรือว่าเรายังไม่เคยเห็นผลงานเขา เนื่องจากเขาเพิ่งเหมือนเพิ่งถึงวัยที่กำลังจะทำและในขณะเดียวกันนะถ้ามีกลุ่มคนทำมากขึ้นนะคนดูจากกลุ่มแต่ละกลุ่มจากพื้นที่หลากหลายอะไรเงี้ยครับจากกลุ่มที่หลากหลาย ก็จะเข้ามาในเทศกาลละครมากขึ้น ผมว่ามันเป็นการเจริญเติบโตทั้งคนสร้างงาน แล้วก็ทั้งจำนวนของคนดูด้วย
ผมว่ามันช่วยในเรื่องของผมได้ดีได้มากๆเลยเวลาเราใช้เทคนิค ของการละครเข้ามาเล่าแทนนะครับมัน หนึ่งแหละหลีกเลี่ยงภาพที่ โจ่งแจ้งโดยไม่จำเป็น อันนี้คือประโยชน์ของศิลปะการละครอยู่แล้ว แล้วนอกจากภาพที่โจ่งแจ้งโดยไม่จำเป็นแล้วมันก็ไม่ได้ส่งเสริมความรู้สึกในทางบวก พอเราใช้ศิลปะ ในการแทนเนี่ยมันทำให้จินตนาการของผู้ชมครับมันได้ เติบโตได้เบิกบานเป็นการฝึกใช้จินตนาการด้วยซึ่งอันเนี้ยในฐานะผู้ป่วยโรคสมองก็มองว่าสำคัญเหมือนกัน
รวม 70 ชุดการแสดงที่เปิดม่านท่ามกลางความหวังคนละครค่ะ หนึ่งในนั้นคือละครแสงสัจจา ละครร้องในนามอนัตตาเธียเตอร์ ที่เป็นการกลับมาของนักแสดงศิลปินแห่งชาติด้วยนะคะ ประดิษฐ์ประสาททองค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ก่อตั้งฟูมฟักเทศกาลนี้ ให้เพียงปีละครั้งค่ะ ที่คนละครจะมีจุดนัดพบ หากฝันใหญ่ของนักแสดงและผู้กำกับชั้นครูคือเห็นภาครัฐร่วมผลักดัน สร้างศูนย์กลางของศิลปะการแสดงร่วมสมัยนะคะ มองไกลว่าเป็นอีกช่องทางขับเคลื่อนเรื่องวัฒนธรรมค่ะ
เราน่ะราบรื่นในแง่ของคอนเทนต์นะครับ ก็คือเนื้อหานั้นไม่เคยขาดนะครับ ศิลปินทุกคน active ในการสร้างงานตลอดนะครับ แต่สิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังขาดก็คือว่าความ โครงสร้างที่เข้มแข็งแข็งแรง ถ้าปราศจากหอศิลป์แห่งนี้ครับ เราไม่มีปัญญาจัดนะครับ เพราะว่าไม่มีหน่วยงานไหนหรือตึกไหนให้เราเช่าในราคาที่จับต้องได้ ที่นี่ให้เราฟรีนะครับ สนับสนุนเรามาตลอด 10 กว่าปีที่ผ่านมาก่อนหน้าโควิดนะครับ เรามีนานาชาติทั้งในเอเชีย แล้วก็หลาย ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยวนเวียนมาร่วมเทศกาลนี้ปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 5 ประเทศนะครับ บางปีเนี่ยถึง 10 กว่าประเทศนะครับ ทั้งที่เราไม่มีงบประมาณดูแลเขาเลย มันมี conversation มีบทสนทนาระหว่างกัน เชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะครับ ลองนึกภาพถ้าเรามีศูนย์ของเราจริง ๆ จังๆอ่ะมันจะเป็นนานาชาติได้เลยนะครับ แล้วไอ้ที่บอกว่าซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆ นานาเนี่ย มันจะเป็นจริง มันจะเป็นรูปธรรมโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะด้วยอ่ะ
เทศกาลละครกรุงเทพก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้ มันเกิดการแผ่ขยายของพื้นที่แบบนี้มากขึ้นครับ แล้วผมว่ามันจะช่วยได้มากเลยทั้งทางเศรษฐกิจที่ ประเทศไทยเราอยากจะก้าวไปสู่เศรษฐกิจแบบสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยครับ จุดนี้แหละผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่จะไปแบบคู่ขนานกับศิลปะแขนงอื่นๆได้ด้วย
เปิดม่านมาได้ร่วม 2 สัปดาห์นะคะ เทศกาลละครกรุงเทพ 2023 ยังมีโปรแกรมจัดแสดงต่อถึงวันที่ 26 พฤศจิกายนค่ะ มีทั้งที่หอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร แล้วก็พื้นที่ศิลปะอื่นๆ เช่น River City Bangkok นะคะ Galileo Oasis ล้านนาอารีเธียเตอร์ แล้วก็ยังมีที่โรงเรียนสตรีจุลนาคนางเลิ้งนะคะ แล้วก็อีกหลายที่เลย คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Bangkok Theatre Festival ค่ะ